อ่ามาดูท่านผู้ชมทางบ้านบ้าง นะ เฟซบุ๊ก หมอเขียวแฟนคลับ คุณจะคุณรุจยาไม้มั่น กราบสาธุค่ะขอให้อาจารย์มีอายุยืนยาวจะได้สอนธรรมะที่เข้าใจง่ายค่ะอ่าขอบคุณ คุณสุภวัฒน์ วงศ์วชิรโชติ กราบสาธุให้ธรรมะปฏิบัติด้วยกายวาจาใจสาธุค่ะ ตกลง คุณน้ำผึ้งชามะนาว สาธุค่ะผู้ฉลาดมาแต่เกิด ไม่สามารถสอนผู้ไม่ฉลาดให้ฉลาดตาม ไม่ได้สักทีเพราะผู้สอนไม่เข้าใจนะผู้ไม่ฉลาดเพราะเขาไม่เคยโง่ แต่พอเปลี่ยนผู้สอนเป็นผู้เคยไม่ฉลาดมาสอน ผู้ไม่ฉลาด จะปรากฏว่าลูกศิษย์ฉลาดขึ้นฉลาดขึ้น เพราะผู้สอนมีความเข้าใจว่าจะสอนอย่างไรเพราะเขาเคยเป็นมาก่อนนั่นเองใช่คนเราก็เคยโง่มาทุกคนนั่นแหละ ในวงเล็บผู้ฉลาดมาแต่เกิด กลับงงสงสัยว่าทำไมคนฉลาดอย่างเขาถึงสอนคนให้ฉลาดเหมือนเขาไม่ได้ <laughs> มันมันก็ไม่ได้แต่มันงงอย่างนั้นนะนะเออนะ แต่คนโง่มาก่อนเนี่ยจะรู้ทางหนีทีไล่ของความโง่หมด อาจารย์นี่โง่มาก่อนเลยเข้าใจนะ เลยรู้ว่ามันจะโง่ไปทางไหนบ้างนะ <laughs> นั่นเพราะไม่เข้าใจความจริง ทั้งความจริงของตัวเองและไม่เคยเข้าใจความจริงของผู้อื่นเลยใช่คนที่คิดว่าตัวเองฉลาดไปตลอดและไม่รู้เรื่องอะไร นะ สาธุค่ะอาจารย์ใน YouTube ท่านเทศว่า ใครทำสมาธิแล้วอยากสงบ ท่านว่าไม่ต้องสงบ เดี๋ยวมันก็สงบเอง แต่ถ้าเมื่อไรไม่อยากสงบอยากวุ่นวายท่านว่าให้ทำความสงบเลยนะ ตั้งสัจจะเลยจะทำกี่นาทีกี่ชั่วโมงเอาเลย อย่าไปตามใจมัน ใจเรานั่นละใจเรานั่นละ นะอย่าตามใจเรากิเลสมันบอกอะไรเราให้ทำตามให้ทำตามตรงข้าม นี่แหละการฝึกลดละความอยากใช้ได้กับทุกเรื่องเลยค่ะสาธุ หนูฟังธรรมะแท้ๆหลายอาจารย์ใน YouTube เมื่ออาจารย์หมอเขียวพูดค่ะ ต่างแค่บางคำแต่ความหมายอันเดียวกันค่ะเอาเข้าใจให้ถูกต้องกันละกันให้มันตรงกันเนี่ยไปพ้นทุกข์ได้ถ้าความหมายตรงกันก็พ้นทุกข์ได้ ขออนุญาตบอกว่า ต้องทำความเข้าใจธรรมชาติของทุกสรรพสิ่งเช่น เข้าใจธรรมชาติคนรอบข้างว่า ธรรมชาติของเขาก็เป็นเช่นนั้นเองธรรมชาติของเราก็เป็นเช่นนี้ของเรา คิดว่าเราเคยเป็นเช่นนั้นเมื่อนานมาแล้ว ให้เมตตาเขาเลย เราเมตตาเขาเพื่อตัวเราเอง เหมือนเมตตาตัวเราเอง มันอาจจะยากตอนเริ่มต้น แต่ต้องฝึกเรื่อยๆวันหนึ่ง เราจะทำได้อัตโนมัติค่ะ นี่เป็นคำตอบของคำถามที่ว่า ต้องทำใจอย่างไร อยู่ท่ามกลางคนใส่หน้ากากของคนโลกโลกนะคะ อ้าวทำให้ถูกต้องถูกตรงพ้นมันจะพ้นทุกข์นะถ้าถูกตรง มันก็จะพ้นทุกข์ คุณก๊อบก๊อบ <coughs> กราบคารวะอาจารย์และเจริญธรรมสำนึกดีหมู่มิตรดีทุกท่านค่ะ อยากทราบวิธีทำใจที่ไม่ให้หงุดหงิดหรือมีอคติกับคน ที่ต่อหน้าผู้อื่นทำอย่างลับหลังทำอย่าง ซึ่งดิฉันรู้สึกว่าการกระทำเช่นนี้เหมือนการโกหกหน้าตาย หากยังต้องทำงานกับคนลักษณะอย่างนี้ควรทำตนอย่างไรที่จะไม่กระทบการพัฒนาตนให้เป็นอริยบุคคลคะขอบพระคุณค่ะ เอาจากพระพุทธเจ้าท่านก็ตรัสเนาะพระพุทธเจ้าท่านตรัสเอาไว้ ให้มีเมตตาอุเบกขา เมตตากรุณา นะอุเบกขาท่านให้ตรัสอย่างนี้แล้วเข้าใจเรื่องกรรมให้แจ่มแจ้ง เมตตากรุณาอุเบกขาไม่ต้องระลึกถึงผู้นั้นแล้วก็ ทำความเข้าใจเรื่องกรรมให้แจ่มแจ้ง อันดับแรกเราเมตตาปรารถนาดีต่อผู้นั้นว่า เออขอให้เขาคิดดีคิดถูกได้เร็วๆเราเห็นแล้วที่เขาทำมันไม่ดี ขอให้เขาคิดดีคิดถูกได้เร็วๆเราช่วยเขาได้เราก็ช่วยช่วยไม่ได้ก็ทำตัวอย่างที่ดีให้ดู ช่วยให้เขาหยุดสิ่งที่ไม่ดีได้ก็ทำ ทำไม่ได้ก็ทำตัวอย่างที่ดีให้ดูเปิดเผยข้อมูลดีๆออกไป เขาจะไปใช้ตอนไหนก็แล้วแต่เขา นะนี่ทำใจอย่างนี้แล้วก็ให้ทำความเข้าใจว่าเขาก็ไม่ได้อยากทำพฤติกรรมชั่วนั้นหรอกถ้าเขารู้ความจริง เขาทำแบบนั้นเพราะเขาไม่รู้ เขาไม่รู้ว่าทำแบบนั้นมันมันชั่วมันมีวิบากร้าย มันจะดึงเรื่องร้ายมาใส่ตัวเองและผู้อื่นตลอดกาลเขาไม่รู้ ที่เขาไม่รู้เพราะว่าความดีเขายังไม่มากพอที่ไม่รู้คือไม่รู้ชัดในวิบากร้าย เขาไม่ชัดในวิบากดีร้าย เพราะเขาไม่รู้ชัด เนื่องจากความดีเขายังไม่มากพอที่จะได้พบสัตบุรุษได้ฟังสัจธรรม แล้วก็จะพ้นทุกข์ได้ เมื่อความดีเขายังไม่มากพอเขาก็ต้องทำผิดไปก่อน ทำผิดไปแล้ว ถึงวันหนึ่งเขา ทำผิดไปแล้วนี่ถึงวันหนึ่งเขาจะทุกข์แสนสาหัส ใช้วิบากกรรมชุดใหญ่ชุดหนึ่งหมดไป พลังความดีที่เขาทำมาชาติใดชาติหนึ่งจะจับข้อมูลดีๆออกมาใช้ นะแล้วเขาจะภาคเพียรทำความดีสุดท้ายก็จะเป็นคนดีที่พ้นทุกข์นี่เป็นสัจจะอย่างนี้ นะไม่มีใครอยาก ทำชั่วทำทุกข์ทำพร่อง ทำสิ่งเลวร้ายต่อตนเองหรอก ทำสิ่งที่มันจะเป็นวิบากร้ายต่อตนเองไม่มีใครที่จะอยากทำอย่างนั้นหรอก ถ้าเขารู้จริงจริงๆเขาก็ไม่ได้อยากทำหรอกแต่เขาไม่รู้เขานึกว่าไอ้ที่ทำน่ะมันจะเป็นประโยชน์ต่อเขาเขาหลงไง เขานึกว่าสิ่งที่เขาทำเลวทำผิดศีลนั้นมันจะเป็นประโยชน์ต่อเขาเขาจึงทำ เขานึกว่ามันจะเป็นประโยชน์สุขต่อเขาเขาจึงทำ จริงๆเขาคิดว่าอย่างนั้นจริงๆเขาจึงทำและสุดท้ายมันก็เป็นวิบากร้ายต่อเขา แล้วสุดท้ายเขาจะรู้ถ้าเขารู้เขาไม่ทำหรอก พอเขาทุกข์เกินทน เขาหันกลับมาทำดีจนดีมากพอเขาจะได้พบสัตบุรุษได้ฟังสัจธรรม และเขาก็จะมีอัญญธาตุที่รับได้ เขาทำความดีมากพอจนมีอัญญธาตุ ธาตุที่จะรับปัญญาพุทธะได้แล้วได้พบสัตบุรุษได้ฟังสัจธรรมเขาจึงจะพ้นทุกข์ได้นั่นเป็นสัจจะอย่างนั้น ซึ่งก็ต้องเห็นใจเขาถ้าเราสอนเขาไม่ได้ตอนนี้ช่วยไม่ได้ตอนนี้ แสดงว่าเขายังมีวิบาก จากการเสพกิเลสมามากอยู่ กิเลสอดีตกิเลสปัจจุบันมันยังออกฤทธิ์หนักอยู่ เขาจะต้องไปทุกข์เกินทนก่อน แล้วหันกลับมาทำดีสุดท้ายเขาจะเป็นคนดีที่พ้นทุกข์ในที่สุด ให้ทำความเข้าใจแบบนี้ นะ เราก็จะไม่โกรธไม่เกลียดเขานะ พระสารีบุตรท่านสอนว่า เราจะล้างความโกรธเกลียดชิงชัง นะจะพัฒนาตนเองเป็นอริยะเป็นผู้ที่พ้นทุกข์ไม่มีความโกรธเกลียดชิงชังมีเมตตาอุเบกขาต่อคนได้นี่ คนถ้าแบ่งเป็นสองพวกเนี่ยจะแบ่งเป็นสองพวกใหญ่ๆ หนึ่งถ้าเขาพอมีความดีอยู่บ้างในชีวิตของเขา นะให้เราเห็นมองความดีเขามากๆเห็นข้อดีเขา นะให้ชื่นชมเคารพศรัทธาในข้อดี นะชื่นชมหรือเคารพศรัทธาในข้อดีของเขาโอ้เขาก็มีข้อดีอย่างนี้นะถ้าเขาพอมีถ้าเราพอมองเห็น แต่ถ้าไม่มีข้อดีเลยเนี่ยท่านก็บอกว่าเหมือนคนเจ็บป่วยหนักๆแล้วไม่มีทางรักษาจะกลับบ้านก็ไม่ได้จะตายกลางทางอยู่นี้นะ ก็เป็นคนที่น่าสงสาร ยังไปรักษาที่ไหนก็ไม่ได้กลับบ้านก็ไม่ได้ นะทรมานจะตายอยู่แล้วนี่ ให้มองว่าเป็นคนที่น่าสงสาร น่าน่าช่วยเหลือถ้าเราช่วยอะไรเขาได้ก็ช่วยเขาไม่ได้อยากทุกข์ไม่ได้อยากเจ็บป่วยหนักไม่ได้อยากทรมาน แต่ว่าเขามีความสามารถแค่นั้น เขาไม่รู้ทางเขาไม่รู้ทาง เขาหลงทางอยู่จึงทุกข์ทรมานอยู่ ให้เราเมตตาปรารถนาดีต่อเขาหาทางช่วยเหลือถ้าเราช่วยได้ ถ้าช่วยไม่ได้ก็ช่วยช่วยทำตัวอย่างที่ดีให้ดู เปิดเผยข้อมูลดีๆออกไปเขาจะไปใช้ตอนไหนก็แล้วแต่เขาอย่างนี้เป็นต้น หาทางช่วยคือช่วยให้หยุดสิ่งที่ไม่ดีนะให้ทำสิ่งที่ดีที่เราทำได้ที่เราจะช่วยเขาได้ ถ้าทำอะไรไม่ได้เลยทำตัวอย่างที่ดีให้ดูเปิดเผยข้อมูลดีๆออกไปในโลกสุดท้ายมันจะถึงกับทุกคนนั่นแหละ แล้วใครจะไปใช้ตอนไหนก็แล้วแต่เขาอย่างนี้เป็นต้นนะ นั่นแหละเราก็จะไม่โกรธไม่เกลียดใคร ส่วนว่า เราช่วยให้เขาหยุดสิ่งที่ไม่ดีอะไรได้เราก็ทำทำไม่ได้ก็ปล่อยวาง นะตามที่ว่ามานี่แหละให้เมตตาอุเบกขา ขอให้เขาคิดดีคิดถูกได้เร็วๆเท่านั้นเองนะ เราก็จะพ้นทุกข์เราก็สบายใจเราไม่มีบาปอะไรเลยมีแต่บุญกุศลอย่างเดียวนะเราพ้นทุกข์ได้ เฟซบุ๊ก กิจกรรมหมอเขียวแพทย์วิถีธรรม คุณภวรัตน์บวรรัตน์ อาจารย์คะหนูยังขาดข้าวกับถั่วค่ะ ยังต้องซื้ออยู่ค่ะนอกนั้นมีหมดแล้ว ขอแบ่งปันข้าวดอยฟ้าและถั่วแป๋หน่อยค่ะและปืนนกไส้ผักกาดนก จะนำมาขยายพันธุ์ในสวนเกษตรไร้สารพิษที่กาญจนบุรีค่ะ และแบ่งปันให้คน ให้ผู้มีศีลที่สนใจปลูกผักไร้สารพิษ ขอนำความดีมาแลกคือถือศีลห้าได้ครบ รับฟังคำแนะนำคนอื่นได้ ใช้หลักรู้เพียรรู้พักสมดุลร้อนเย็น นำสูตรอาหารจากครัวหมอเขียว มาเป็นหลัก การปรุงอาหารกินเองและน้ำปัสสาวะนาโน ช่วยให้หายโรคได้จริงค่ะ ตอนนี้ไม่ต้องกินยาไม่ต้องไปหาหมอแล้วป่วยมาหกปีขอบพระคุณค่ะอ้าวยินดีด้วย อ้าวทางฝ่ายกสิกรรมไร้สารพิษก็ประสานกันนะ ประสานไปส่ง พืชพันธุ์ธัญญาหารไปให้กันนะเท่าที่เราจะส่งไปได้นะเอายินดียินดีส่งไปให้นะ คุณนาศีลละอองดาวสง่างาม กราบคารวะอาจารย์ค่ะ ศีลดีอากาศดีอาหารดีน้ำดีสิ่งแวดล้อมดีหมู่มิตรดีทำให้สุขภาพกาย ทำให้สุขภาพกายใจที่แข็งแรง หนูก็รู้สึกตัวเองกระฉับกระเฉงเหมือนตอนหนุ่มๆเลยเห็นไหมปฏิบัติมันจะเป็นอย่างนั้นนะทั้งๆที่อายุก็เข้าเลขห้าแล้ว เทียบกับเพื่อนๆอายุรุ่นราวคราวเดียวกันบางคนเริ่มเดินกระโผกกระเพกแล้วค่ะ ส่วนตัวเราตื่นตีสามทำงานไม่มืดไม่ยอมเข้าบ้านไม่รู้เอาพลังมาจากไหนค่ะกราบสาธุค่ะนี่แหละเอาพลังมาจากศีลเรานี่แหละ เอาพลังมาจากพุทธะ นะที่เรียนตามพระพุทธเจ้านี่แหละมาจากศีลสมาธิปัญญาของตัวเองที่ถูกตรงนั่นแหละ นะศีลสมาธิปัญญาแล้วก็ องค์ประกอบดีๆที่เราปฏิบัติ อาหารที่ว่ามาทั้งหมดนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละพลังเยอะอย่างนั้นนะพิสูจน์ได้พิสูจน์ได้พลังจะเยอะอย่างนั้นความสุขจะเยอะพลังจะเยอะ นะ อันนี้คุณเมย์นะ YouTube หมอเขียวทีวีคุณเมย์ นะ กราบ ผู้ชี้ทางสว่างให้เดิน ชาตินี้ภพหน้าก็ขอเดินตามท่านอาจารย์หมอเขียวสาธุเจ้าค่ะอ้าวมาเลยตามมาเลยอาจารย์มั่นใจว่าถูกทาง และพี่น้องก็พิสูจน์เป็นวิทยาศาสตร์ได้ด้วยปัญญาของท่านเอง นะถ้าปฏิบัติแล้วก็พ้นทุกข์ไปเป็นลำดับมาแปลว่าถูกทางนะ ความเห็นจากแชทซูมคุณพิมพินันยา กราบคารวะอาจารย์หมอเขียวข้า กิเลสเหตุแห่งทุกข์ทั้งปวง กิเลสคือสิ่งมีชีวิตที่ไม่ยอมให้มีศีล สาธุในธรรมค่ะ อาจารย์ฟังวันนี้แล้วคงต้องภาคเพียรปฏิบัติอย่างมากค่ะ กล้าที่จะไม่ผิดศีลกล้าแบบพุทธะ นะกราบสาธุค่ะที่เมตตาชี้ทางสว่างนำทางให้เดินค่ะสาธุค่ะอ้าวดีเอาเลย เดินสู่ศีลให้ถูกตรงเลยพ้นทุกข์ไปเป็นลำดับเลย เฟซบุ๊ก หมอเขียว อ่า เฟซบุ๊ก กิจกรรมหมอเขียวแพทย์วิถีธรรม ความคิดเห็นของเมื่อวาน ค่ำเมื่อวาน คุณภวรัตน์บวรรัตน์ สาธุค่ะอาจารย์หมอเขียวเจริญธรรมสำนึกดีค่ะ เรื่องการมีคู่คู่คนแรกของดิฉันถือว่าได้มาเจอกันใช้ชีวิตด้วยกันตลอดสามปี เพื่อชดใช้กรรมซึ่งกันและกัน มีความทุกข์มาก แต่ก็ผ่านมาได้แทบเอาชีวิตไม่รอดเกือบจะฆ่าตัวตายเพราะปล่อยวางไม่ได้ อยากเอาชนะ พอชดใช้กันหมดต่างคนก็ต่างใช้ชีวิตของตัวเอง อโหสิกรรมซึ่งกันและกัน หลังจากนั้นมาเจอคู่ใหม่ กว่าจะเข้าใจกันใช้เวลาเกือบสิบปี ตอนนี้เราอยู่ เราอยู่กันเหมือนเพื่อน คอยเกื้อกูลกันให้อิสระแก่กัน โชคดีที่เรามีศีลเสมอกัน ใช้ชีวิตตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง จึงเกิดสวนเกษตรอินทรีย์ที่สร้างด้วยน้ำพักน้ำแรงของเรา แบ่งปันพืชผักผลไม้ให้ผู้อื่นเป็นประจำ ดูแลร่างกายให้มีสุขภาพดีถึงเวลาใครจากไปก่อนอีกคนก็จะอยู่ได้ ทำใจเรื่องความตายที่จะมาพลากจากกันวันไหนก็ได้ ทำดีต่อกันทุกวัน ไม่บังคับให้ใคร อีกคนต้องมาดูแลค่ะ อยู่ทุกวันให้มีความสุข ไม่ต้องแสวงหาลาภยศสรรเสริญเพราะตาเพราะตายไปก็เอาไปไม่ได้อยู่แบบพอเพียงค่ะอ้าวดีนะดีละอยู่กันเป็นเพื่อนกันแล้วพากันเจริญในธรรมไปดีแล้ว นะช่วยเหลือเกื้อกูลกันอย่างนั้นดีแล้ว นะแชทซูม อ่าคุณภวทปุญญนุช กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวค่ะ การฟังธรรมอาจารย์ทำให้คิดย้อนทำให้ได้ย้อนคิดว่า วันนี้ตัวเราได้ทำ กรรมสามกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม ที่เป็นไปในทางลดกิเลสหรือไม่ ในแต่ละวันได้ต่อค่ะ มือเผลอไปกด enter ให้เจาะรูถังสำหรับเพาะ ทำให้สะดวกมากๆในการทำถั่วงอกทานเองค่ะเออต่อไปจะลองเพาะถั่วชนิดอื่นด้วยค่ะเออ น่ะนี่แหละมันมันถึงเวลากุศลดอกฤทธิ์มันเคาะไปไปเจอมันจะมันจะเจาะช่องไปอย่างนั้นนะให้เราได้เจอสิ่งดีๆนะอ่ากุศลจะช่วยให้เราเจอสิ่งดีๆไปเรื่อยๆเรียบง่ายไปเรื่อยๆเป็นอย่างนั้น ทำการทำอะไรเองพึ่งตนทำให้รู้สึกมั่นใจและสนุกกับกิจกรรมที่ทำค่ะ คำสอนของอาจารย์ทำตามผาสุกจริงค่ะตกลง อย่างนั้นแหละทำไปเถอะแล้วมันจะเรียบง่ายไปเรื่อยมันจะดีไปเรื่อยมันจะง่ายไปเรื่อยนะจริงๆคนเราในบำเพ็ญกุศลไปนะละบาปบำเพ็ญกุศลทำใจให้ผ่องใสไป นะละบาปชำระกิเลสความอยากความกลัวไป นะให้กล้าที่จะไม่ได้ตามที่อยากแล้วก็บำเพ็ญกุศลทำใจให้ผ่องใสไปมันจะเจอเรื่องดีๆดีๆแล้วจะเรียบง่ายไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะมันจะเจอที่ง่ายไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วมีความสุขไปเรื่อย นะพึ่งตัวเองได้มากขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็เรียบง่ายไปเรื่อยนะเป็นประโยชน์สูงประหยัดสุดไปเรื่อยเป็นอย่างนั้นนะจะเห็นอันนั้นไปเรื่อยๆนี่เป็นอานิสงส์นะ อ้าวคุณ พุทธพันธ์ศรีธรรมูปถัมภ์ น้อมกราบคารวะอาจารย์หมอครุพี่น้องจิตอาสา หมู่มิตรดีเจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์ ผู้ใฝ่หาความผาสุกทุกท่านค่ะ วันนี้ทำแกงเลียงเจทานค่ะใส่แต่เกลืออร่อยมากเลยค่ะดีมากดีมาก พอดีโดนขโมยตัดต้นกล้วยน้ำว้าไป แล้วทิ้งหัวปลีไว้ให้เจ้าของบ้านทาน <laughs> ดีใจที่มีคนทานกล้วยเป็นจะทานต้นกล้วยเป็น <laughs> เขาตัดต้นกล้วยไปทิ้งปลีไว้ <laughs> เดี๋ยวจะเพียรปลูกให้คนแถวนี้ทานค่ะ ถ้าได้เมล็ดพันธุ์จากอาจารย์หมอมากล้วยนวลจะติดป้ายประกาศแจกจ่ายให้นำไปทานกันค่ะ ขอบพระคุณอาจารย์หมอและพี่น้องจิตอาสาทุกท่านด้วยค่ะสาธุค่ะตกลงนะ เอาตามนั้นเตรียมตัวรับ เมล็ดพันธุ์นะกล้วยนวล คุณอัมพร น้อมกราบท่านอาจารย์หมอเขียวผู้ชี้แนะแนวทางสว่างทางพ้นทุกข์ใฝ่หาความดีสาธุค่ะตกลง คุณจุฑามาศ น้อมกราบคุณความดีท่านอาจารย์หมอเขียวเจริญธรรมพี่น้องทุกท่านค่ะใช่เลยค่ะศีลจะอนุญาตให้เราได้ปฏิบัติคุณความดีส่งผลให้ตอนนี้กำลังได้วีซ่าทำความดีเพิ่มค่ะคือ มีกำหนดวันสุดท้ายของการทำงานคือวันที่สิบสี่มกราคมหกห้า และกำลังดูตั๋วกลับไทยนะคะ จะได้ไปเริ่มทำกสิกรรมแบบท่านอาจารย์แล้วนะคะอ่าดีมากดีมากมาเลยมาเลยนะ อ่าเลยมาเลย ขอขอบคุณท่านอาจารย์ที่ภาคเพียรสอนและทำเป็นตัวอย่างด้วยหัวใจข้าน้อมกราบแทบเท้าค่ะอ้าวมาเลยยินดียินดี นะ คุณวสา ราคำรัตน์ กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวที่เคารพค่ะเจริญธรรมจิตอาสาทุกท่าน ได้รับชุดชุบชีพช่วยชาติแล้วค่ะ แล้วอยากได้เมล็ดพันธุ์กล้วยนวลถั่วแปะและข้าวดอยฟ้าค่ะ ขอเอาการปฏิบัติศีลห้าเป็นปกติกินพืชจืดสบายและปฏิบัติตามท่านอาจารย์นานหลายปีแล้วค่ะ นอกจากดูแลตัวเองและใช้การดูแล คนอื่นด้วยค่ะ น้อมกราบคารวะอาจารย์ค่ะนักศึกษาวิชารามปีหนึ่งจากกำแพงเพชรค่ะอ้าวนะทีมกสิกรรมเราก็เตรียมส่ง นะ พันธุ์พืชนะไร้สารพิษที่เป็นประโยชน์ไปให้กันนะเตรียมรับได้เลยนะถ้าท่านใดติดขัดอะไรอะไรโอ้ไม่เห็นมาถึงสักทีก็ทวงมาเด้อ <laughs> เอ๊ะไม่เห็นมาถึงสักทีเลยอะไรถ้ามันนานเกินไปก็บางทีมันอาจจะตกหล่นอะไรอะไรได้ก็นะแจ้งข้อมูลเข้ามานะแต่ถ้าเอารอเวลาพอสมควรก่อนนะแล้วค่อยแจ้งไม่ใช่ว่าเราส่งข้อมูลมาปุ๊บ <laughs> วันรุ่งขึ้นยังไม่ไปก็แหมทวงเลย <laughs> ไม่ใช่ก็เอารอเวลาพอสมควรสักระยะหนึ่งเอ๊ะชักทำไมเหมือนช้าๆนะถ้าเหมือนช้าๆแล้วล่ะก็นะแจ้งข้อมูลมานะแต่ถ้าเออนะเวลาตามสมควรก็ตามนั้น อ่าเป็นกำลังใจให้ทุกท่านโอ้อาจารย์รู้สึกมีความก้าวหน้านะเนี่ยการถ่ายทอดความรู้สู่ความพ้นทุกข์นะการพึ่งตนและช่วยคนให้พ้นทุกข์ ตามหลักที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสเอาไว้นะที่ได้ถ่ายทอดไปเป็นลำดับลำดับนี่รู้สึกว่าน่ามีผู้คนเนี่ยน่า ปฏิบัติได้เป็นลำดับลำดับก็ถือว่าเป็นความก้าวหน้านะเป็นเรื่องที่น่าชื่นใจเป็นเรื่องที่อ้ายเราเห็นว่า ดีเราก็จะได้ทำ สิ่งนี้ต่อไปนะอ้าวผึ้งเข้ามากวนละเอาละ <laughs> เนี่ยผึ้งมากวนแล้วบอกว่าหมดเวลาแล้วว่างั้นผึ้งว่างั้น <laughs> เอาละรายการ ธรรมะผ่าพ้นทุกข์วันนี้หมดเวลาแล้วพบกันใหม่โอกาสต่อไป เจริญธรรม สำนึกดี มีใจไร้ทุกข์ทุกท่าน คารวะธรรม คารวะผู้อายุยาว คารวะหมู่กลุ่ม เด็กคารวะผู้ใหญ่ เจริญศีลสาธุ อ้าวผ่อนคลายเตรียมพบรายการต่อไป